กัณฑ์ที่ 4 คัมภีร์อาทิกรรม ภิกขุวิภังค์ ว่าด้วยเมืองเวรัญชาเกิดอดอยาก Tena kho pana samayena verañjā dubbhikkhā hoti dvīhitikā setatthikā salākāvattā na sukarā uñjena paggahena yāpetuṃ. Tena kho pana samayena uttarāpathakā assavānisā pañcamattehi assasatehi verañjāyaṃ vassāvāsaṃ upagatā hontīti. ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับเหล่าพระภิกษุสงฆ์ 500 องค์ ทรงจำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชานั้น ชาวเมืองเวรัญชาเกิดอดอยาก มีจิตใจเป็นสอง มีกระดูกขาว มีการเป็นไปด้วยสลาก ลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ในคราวนั้น พวกพ่อค้าม้าชาวเมืองอุตราปถะ พากันไปค้างฤดูฝนอยู่ที่เมืองเวรัญชา พร้อมด้วยม้า 500 ตัว พวกพ่อค้าม้านั้นได้จัดข้าวสำหรับเลี้ยงม้าถวายแก่ภิกษุทั้งหลายองค์ละ 1 ทนานในโรงม้า ถึงเวลาบิณฑบาตตอนเช้า เมื่อพวกภิกษุเข้าไปบิณฑบาตที่เมืองเวรัญชาไม่ได้อาหาร ก็ไปนำเอาข้าวสำหรับเลี้ยงม้าองค์ละ 1 ทนาน กลับไปสู่อารามแล้วโขลกที่ครกแล้วจึงพากันฉัน ส่วนพระอานนทเถระเจ้า ได้บดข้าวนั้นที่ศิลา แล้วน้อมเข้าไปถวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงฉัน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับเสียงครกแล้วก็ตรัสถามตามธรรมดาของพระตถาคตเจ้า คือธรรมดาพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ทรงทราบอยู่ ตรัสถามก็มี ไม่ตรัสถามก็มี ทรงเห็นว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วจึงตรัสถามก็มี ไม่ตรัสถามก็มี ทรงเห็นว่ามีประโยชน์จึงตรัสถาม เมื่อทรงเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ตรัสถาม เมื่อทรงเห็นว่าไม่มีประโยชน์ พระตถาคตเจ้าทั้งหลายก็ทรงชักสะพานเสีย ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมตรัสถามภิกษุทั้งหลายด้วยพระประสงค์สองประการ คือ ประสงค์จักทรงแสดงธรรมหนึ่ง ประสงค์จักทรงบัญญัติสิกขาบทแก่สาวกทั้งหลายหนึ่ง ครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เสียงครกนั้นมีขึ้นด้วยเหตุไร พระอานนท์ก็กราบทูลเนื้อความนั้นให้ทรงทราบ จึงตรัสว่า ดีละ ดีละ อานนท์ พวกเธอผู้เป็นสัปบุรุษได้ชนะแล้ว ประชุมชนในภายหลังจักดูถูกข้าวสาลีอันระคนกับเนื้อ ลำดับนั้น พระมหาโมคคัลลานเถระเจ้าได้เข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วนั่งลงในที่สมควรส่วนหนึ่ง แล้วกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ชาวเมืองเวรัญชาอดอยาก เลี้ยงชีวิตได้ยาก ล้มตายกันมาก ต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการจับสลาก ยากที่จะเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ พื้นภายใต้แผ่นดินอันใหญ่นี้มีรสอันดีเหมือนกับน้ำผึ้งอันหาแม่มิได้ ข้าพระองค์ขอพลิกแผ่นดินให้ภิกษุทั้งหลายได้ฉันซึ่งง้วนดินพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนโมคคลา พวกสัตว์ที่อาศัยแผ่นดินมีอยู่มาก เธอจักทำอย่างไร พระมหาโมคคลากราบทูลว่า ข้าพระองค์จักนิรมิตฝ่ามือให้ใหญ่ จักให้สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ที่ฝ่ามือข้างหนึ่ง แล้วข้าพระองค์จักพลิกแผ่นดินอีกข้างหนึ่งพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า อย่าเลยโมคคลา เธออย่าชอบใจที่จะพลิกแผ่นดินเลย สัตว์โลกทั้งหลายจักเข้าใจผิด พระเถระเจ้าจึงกราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้นขอให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงไปบิณฑบาตที่อุดรทวีปเถิด จึงตรัสถามว่า ดูก่อนโมคคลา เธอจักทำอย่างไรแก่พวกภิกษุที่ไม่มีฤทธิ์ ท่านกราบทูลว่า พวกภิกษุจักไปได้อย่างไร ข้าพระองค์จักทำอย่างนั้นพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าอย่าเลยโมคคลา เธออย่าชอบใจที่จะให้ภิกษุทั้งปวงไปบิณฑบาตที่อุดรทวีปเลย สิ้นเนื้อความในวาระพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาแห่งพระวินัย คัมภีร์ปฐมสมันตปาสาธิกาว่า คำว่าเมืองเวรัญชาอดอยากนั้นมีคำอธิบายว่า ในคราวนั้นเกิดฝนแล้งข้าวตายฝอยที่เมืองเวรัญชานั้น คำว่าชาวเมืองเวรัญชามีจิตใจเป็นสองนั้นคือ ใจหนึ่งว่าพวกเราจักได้ข้าวปลาอาหารในที่ไหนหนอ ใจหนึ่งว่าพวกเราจักอาจเลี้ยงชีวิตได้หรือไม่ อีกอย่างหนึ่งคำว่าชาวเมืองเวรัญชามีจิตใจเป็นสองนั้นหมายความว่าชาวเมืองเวรัญชาเลี้ยงชีวิตได้ยากคำว่ามีกระดูกขาวนั้นหมายความว่าพวกคนยากจนขัดสนตายอดอยากกันมาก อีกอย่างหนึ่งว่าคำว่ามีกระดูกขาวนั้นหมายถึงข้าวกล้าที่ตายกำลังออกดอกออกรวงคำว่าชาวเมืองเวรัญชาต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการจับสลากนั้น ได้แก่การจับสลากในเวลาซื้อข้าวขายข้าวเพื่อไม่ให้แย่งกัน ต้องขายให้ตามลำดับสลากที่ได้แจกไว้แล้วนั้น คำว่าไม่ใช่ง่ายในการที่จะเลี้ยงชีพ คือถึงแม้ว่าภิกษุทั้งหลายจะเที่ยวบิณฑบาตตั้ง7บ้าน8บ้านก็ไม่ได้อาหารพอฉันเพียงวันเดียว คำว่าพวกพ่อค้าชาวอุตราปถะนั้นได้แก่พวกพ่อค้าที่มาจากอุตราปถะชนบทพ่อค้าพวกนั้นได้พากันงดการเดินทางหน้าฤดูฝนพักอยู่ที่เมืองเวรัญชานั้นด้วยไม่อาจเดินทางต่อไปได้ คำว่าข้าวสำหรับเลี้ยงม้านั้นได้แก่ข้าวสารที่เขานึ่งแล้วตากแดดไว้เตรียมไปเป็นอาหารเลี้ยงม้าในเวลาเดินทาง พ่อค้าพวกนั้นได้ถวายข้าวสำหรับเลี้ยงม้านั้นแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยความไม่เลื่อมใสศรัทธาก็หามิได้ ได้ถวายด้วยความไม่มีโดยแท้ คือเมื่อพวกนั้นได้เห็นภิกษุทั้งหลายไปเที่ยวบิณฑบาตไม่ได้อาหารสิ่งใดก็พากันเกิดความเลื่อมใสแต่ไม่อาจจะถวายข้าวต้มหรือข้าวสวยแก่ภิกษุทั้งหลายจึงได้ถวายข้าวสำหรับเลี้ยงม้านั้นไปองค์ละทนานทุกวัน คำว่าภิกษุทั้งหลายโขลกข้าวฉันเองนั้นหมายถึงพวกภิกษุที่ไม่มีกัปปิยการกทำถวาย ส่วนที่จะถวายพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พวกพ่อค้าม้าได้ถวายทั้งเนยใสน้ำผึ้งน้ำตาลกรวดไปด้วย พระอานนท์ได้นำข้าวนั้นไปบดแล้วปรุงด้วยเนยใสเป็นต้นนั้น ถวายแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเทวดาก็ได้ใส่ทิพยโอชาลงไปในข้าวนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงฉันข้าวนั้น แล้วทรงยับยั้งอยู่ด้วยการเกิดการตาย ตั้งแต่นั้นไปพระองค์ก็ไม่ได้ไปบิณฑบาต มีคำถามว่า ในคราวนั้นพระอานนท์ได้เป็นผู้ปฏิบัติสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วหรือ มีคำแก้ว่ายังไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติ เพราะภายใน 20 พรรษาตอนต้นตรัสรู้นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่มีผู้ปฏิบัติประจำ บางคราว พระนาคสมาลเถระเจ้าก็ได้เป็นผู้ปฏิบัติพระผู้มีพระภาคเจ้า บางคราวก็พระนาคิตะเถระเจ้า บางคราวก็พระ เมคิยะเถระเจ้า บางคราวก็พระอุปวาณเถระเจ้า บางคราวก็พระสาคตะเถระเจ้า บางคราวก็พระสุนัขขัตตะ ผู้เป็นบุตรแห่งกษัตริย์ลิชวี ภิกษุที่ปฏิบัติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ปฏิบัติตามชอบใจของตน บางคราวก็อยู่ปฏิบัติ บางคราวก็ไม่อยู่ปฏิบัติ เมื่อภิกษุเหล่านั้นอยู่ปฏิบัติ พระอานนท์ก็ไม่ได้ปฏิบัติ เมื่อภิกษุเหล่านั้นไม่อยู่ ท่านจึงได้ปฏิบัติ มีคำถามว่าในเวลาเกิดอดอยากคนทั้งหลายย่อมทำบุญมากขึ้น แม้ตนจะไม่ได้บริโภคก็ยินดีถวายทานแก่ภิกษุทั้งหลายมิใช่หรือ แต่เหตุไรคราวนั้นชาวเมืองเวรัญชาจึงไม่ถวายอาหารแม้เพียงข้าวทัพพีหนึ่งแก่ภิกษุทั้งหลาย ทั้งอีกประการหนึ่ง เวรัญชพราหมณ์ผู้ได้ทูลอาราธนาให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำพรรษาก็อยู่ในที่นั้น เขาไม่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำพรรษาอยู่ในที่นั้นหรือ แก้ว่าการที่เป็นอย่างนั้นเพราะมารเข้าดลใจกล่าวคือ พอเวรัญชพราหมณ์กลับจากที่เฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว มารก็เข้าดลใจชาวเมืองทั้งสิ้น อันมีอยู่ในที่หนึ่งโยชน์ไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งใส่บาตรภิกษุทั้งหลาย แม้แต่เพียงแสดงการนับถือก็ไม่ให้ทำ มีคำไต่ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบหรือไม่ เมื่อพระองค์จะทรงจำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชานั้น มารจะเข้าดลใจคนทั้งหลาย แก้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ทรงทราบก็หามิได้ ก็เมื่อพระองค์ทรงทราบ เหตุไรจึงไม่เสด็จไปทรงจำพรรษาที่เมืองอื่นๆ มีเมืองจำปา สาวัตถี ราชคฤห์ เป็นต้น แก้ว่าในปีนั้นถึงแม้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงจำพรรษาอยู่ที่ไหนก็ตาม มารก็จะต้องเข้าดลใจคนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงทราบว่าถ้าทรงจำพรรษาที่เมืองเวรัญชา พวกพ่อค้าม้าจักได้สงเคราะห์ภิกษุทั้งหลาย มีคำถามว่า มารไม่อาจเข้าดลใจพวกพ่อค้าม้าเหล่านั้นได้หรือ แก้ว่าไม่อาจก็หามิได้ แต่เพราะพวกพ่อค้าม้าเหล่านั้นได้มาถึงเมืองเวรัญชานั้น ในเวลาที่เสร็จการที่มารเข้าดลใจแล้ว ก็มารนั้นจะกลับไปดลใจมิได้หรือ แก้ว่าไม่ได้ เพราะมารนั้นไม่อาจทำอันตรายแก่นิพัทธทานที่บุคคลได้ตกลงใจไว้แน่วแน่แล้วว่าจะถวายแก่พระตถาคตเจ้า มีของอยู่สี่อย่างที่ใครๆไม่อาจทำอันตรายได้คือ นิพัทธทานซึ่งได้แก่อาหารที่นำไปเฉพาะพระตถาคตเจ้าหนึ่ง ได้แก่ปัจจัยสี่ที่บุคคลสละไว้แน่นแฟ้นแล้วหนึ่ง พระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายหนึ่ง พระพุทธรัศมีที่แผ่ออกไปจากพระกายของพระพุทธเจ้าด้านละวาหนึ่ง เพราะฉะนั้นมารจึงไม่อาจทำอันตรายแก่อาหารที่พวกพ่อค้าม้าทั้งหลายตั้งใจถวายนั้น คำว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงชักสะพานเสียนั้น ได้แก่เมื่อพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงเห็นว่าไม่มีประโยชน์ ก็ทรงตัดทางเสีย คำว่าพวกเธอทั้งหลายผู้เป็นสัปบุรุษได้ชนะแล้วนั้น คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกภิกษุที่ทำอย่างนั้นเป็นอันได้ชนะความอดอยาก ชนะความโลภ ชนะความปรารถนาเสียแล้ว ข้อนี้อย่างไร ข้อนี้คือภิกษุเหล่านั้นไม่มีรูปใดรูปหนึ่งที่จะคิดว่าเมืองเวรัญชานี้อดอยาก บ้านอื่นเมืองอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกับเมืองเวรัญชานี้ไม่อดอยาก พวกเราควรจะต้องไปอยู่ในที่อื่นดังนี้ การที่ภิกษุทั้งหลายไม่คิดอย่างนี้ เรียกว่าชนะความอดอยาก การที่ภิกษุทั้งหลายไม่มีความยินดีที่จะไปจำพรรษาอยู่ในที่อื่น ด้วยเห็นแก่อาหารบิณฑบาต จัดว่าภิกษุทั้งหลายได้ชนะความโลภ การที่ภิกษุทั้งหลายไม่คิดอวดอุตริมนุสธรรม เพื่อให้เกิดลาภผล เรียกว่าชนะความปรารถนา ข้อที่ว่าประชุมชนในภายหลังจักดูถูกข้าวสาลีอันระคนด้วยเนื้อนั้น มีคำอธิบายว่า พวกประชุมชนซึ่งจักมีมาภายหลัง ถึงแม้ว่าจะแสวงหาอาหารได้ยาก ก็จักไม่รู้สึกลำบากใจ ด้วยคิดถึงภิกษุเหล่านั้นเป็นตัวอย่าง อีกอย่างหนึ่ง อันธรรมดาบ้านเมืองจะอดอยากเป็นนิจไปก็หามิได้ คือบางคราวก็อดอยาก บางคราวก็บริบูรณ์ คราวใดบริบูรณ์ คราวนั้นคนทั้งหลายก็จักได้ถวายอาหารอันดีแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็จักไม่หลงยินดีต่ออาหารนั้นดังนี้ ข้อที่กล่าวถึงพระมหาโมคคัลลาทูลขอพลิกแผ่นดินนั้น มีคำถามว่า เพราะเหตุไรพระมหาโมคคัลลาจึงทูลขอพลิกแผ่นดินเช่นนั้น มีคำแก้ว่า พระมหาโมคคัลลาได้สำเร็จสาวกบารมีญาณในวันที่ 7 นับแต่วันที่บรรพชาแล้วไป สมเด็จพระจอมไตรศาสดาได้ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศในฝ่ายมีฤทธิ์มาก เพราะอาศัยท่านมีฤทธิ์มาก ท่านจึงคิดว่าเวลานี้เมืองเวรัญชาเกิดอดอยาก ภิกษุทั้งหลายก็ลำบากด้วยอาหาร เราควรจะพลิกแผ่นดินให้ภิกษุทั้งหลายได้ฉันง้วนดินดังนี้ ลำดับนั้นท่านจึงคิดว่า ถ้าเราผู้อยู่ใกล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทูลขออนุญาตก่อนแล้วกระทำไป ย่อมเป็นการไม่สมควรแก่เรา ประหนึ่งว่าเราตีเสมอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะฉะนั้นท่านจึงทูลขออนุญาตต่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังที่แสดงมาแล้วตามวาระพระบาลี คำว่าพื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินมีรสดีนั้นคือ ที่พื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินนั้นมีรสอร่อย เหมือนรสน้ำผึ้งอันหาแม่มิได้ฉะนั้น คือน้ำผึ้งที่หาแม่มิได้นั้นดีกว่าน้ำผึ้งทั้งปวง ครั้งนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงแม้ว่าไม่มีพระพุทธประสงค์จะทรงอนุญาตให้แก่พระเถระเจ้าตามที่ทูลขอนั้นก็ดี ก็ได้ตรัสถามว่าดูก่อนโมคคัลลา เธอจะทำอย่างไรแก่พวกสัตว์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดิน ดังนี้ ด้วยที่พระพุทธประสงค์จะให้พระเถระเจ้าเปล่งสีหนาทประกาศความเป็นผู้มีฤทธิ์มากให้ปรากฏแก่ประชุมชนทั้งหลาย ในลำดับนั้น พระเถระเจ้าจึงได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าพระองค์จักนิรมิตฝ่ามือให้ใหญ่เหมือนกับแผ่นดินนี้ แล้วจักให้สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ การที่กราบทูลดังนี้ก็เพื่อจะประกาศให้เห็นว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก แต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงห้ามเสีย โดยทรงอ้างว่าสัตว์ทั้งหลายจักเข้าใจผิด คือคนทั้งหลายจักพากันคิดว่าในครั้งพระพุทธเจ้าโน้นภิกษุทั้งหลายได้ทำให้บริบูรณ์ในไตรสิกขา จึงได้เป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก ถึงกับพลิกแผ่นดินได้ ในบัดนี้ไม่มีภิกษุที่ทำให้บริบูรณ์ในไตรสิกขาหรือ จึงไม่อาจได้เป็นพระอริยเจ้าผู้มีฤทธิ์ได้ ถ้ายังมีพระอริยเจ้าด้วยความเข้าใจผิดแล้ว ก็จะพากันไปเกิดในอบาย เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสห้ามเสีย ไม่ให้พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าพลิกแผ่นดินตามที่ทูลขอ แล้วพระเถระเจ้าจึงทูลขอให้ภิกษุทั้งสิ้นไปบิณฑบาตที่อุดรทวีป แต่ก็ถูกทรงห้ามเสียอีก ด้วยเหตุผลที่คนทั้งหลายจะติเตียนภิกษุในภายหลัง ดังที่แสดงมาแล้วนั้น ก็ถ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายไปบิณฑบาตที่อุดรทวีป ตามที่พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าทูลขอแล้ว พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าจะทำอย่างไร แก้ว่าพระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าจะอธิษฐานซึ่งมหาสมุทรให้เท่ากับร่องน้ำเล็กๆ พอก้าวข้ามได้ จะนิรมิตหนทางจากที่อยู่นั้นให้ตรงดิ่งไปสู่อุดรทวีป จะทำให้อุดรทวีปมีทางไปมาได้สะดวก ให้ภิกษุทั้งหลายไปบิณฑบาตเหมือนกับไปบิณฑบาตตามบ้านใกล้เคียงดังนี้ สิ้นเนื้อความในอรรถกถาเพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปเป็นเนื้อความในธรรมัตถาธิบายว่า ข้อที่กล่าวถึงมารเข้าดลใจนั้น เป็นที่น่าสนเท่ห์สงสัยว่า มารในคราวนั้นได้แก่มารชนิดไร เพราะมารมีถึงห้าจำพวกคือ กิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร มัจจุมาร เทวปุตตมาร ดังนี้ กิเลสมารนั้นได้แก่พวกกิเลสต่างๆ มีโลภะ โทสะ โมหะ เป็นต้น ขันธมารนั้นได้แก่ขันธ์ห้าคือ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ อภิสังขารมารนั้นได้แก่บาปบุญ มัจจุมารนั้นได้แก่ความตาย เทวบุตรมารนั้นได้แก่เทวบุตรในสวรรค์ ก็มารที่เข้าดลใจไม่ให้คนทั้งหลายใส่บาตรภิกษุทั้งหลาย ตลอดถึงพระพุทธเจ้าในคราวนั้นได้แก่มารชนิดไร แก้ไขตามหลักว่าได้แก่อภิสังขารมารคือ บาปที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทำไว้ เพราะในหลักฐานซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกคัมภีร์อปทาน ได้กล่าวไว้ว่า ครั้งพระศาสนาพระปุสสสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้น พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ด่าพระสาวกของพระปุสสสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ท่านทั้งหลายจงได้ฉันข้าวเลี้ยงม้า อย่าได้ฉันข้าวสาลี ดังนี้ ในปีนั้น กรรมอันนี้จึงบันดาลให้คนทั้งหลายมีเวรัญชพราหมณ์เป็นต้น ลืมนึกถึงพระองค์ พระองค์ก็ได้เสวยแต่ข้าวเลี้ยงม้าอยู่จนตลอดไตรมาส 3 เดือนดังนี้ คำที่ว่านี้เป็นคำของพระพุทธองค์ คือพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในคัมภีร์อปาทานว่า Pussasāhaṃ pāvacane sāvake paribhāsissaṃ. เราตถาคตได้ด่าว่าพระสาวกทั้งหลายในศาสนาของพระปุสสสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านทั้งหลายจงเคี้ยวกินซึ่งข้าว ท่านทั้งหลายจงเคี้ยวกินซึ่งข้าวเลี้ยงม้า อย่าได้เคี้ยวกินซึ่งข้าวสาลี Tena kammavipākena te māsaṃ khāditaṃ yāva. เพราะผลกรรมอันนั้น เราผู้ที่เวรัญชพราหมณ์นิมนต์ให้จำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชา จึงได้ฉันข้าวเลี้ยงม้าอยู่จนตลอดไตรมาส 3 เดือนดังนี้ Evaṃ ก็มีด้วยประการฉะนี้